ชาวไร่อ้อยรวมพลใหญ่บุกพรรคเพื่อไทยเร่งเงินช่วยเหลือเงินอ้อยสด120 บาท 28 สิงหาคมนี้ เรามาติดตามข่าวสารกันต่อเลยนะครับสำหรับเงินอ้อยสด120 บาทนะครับชาวไร่อ้อยนัดรวมพลนะครับที่พรรคเพื่อไทยวันที่ 28 สิงหาคมนี้นะครับหวังให้ช่วยเหลือปัญหาค้างคานะครับโดยเฉพาะในส่วนของเงินช่วยเหลือตัดอ้อยสด120 บาทต่อตันที่ปิดหีบมาเป็นเวลานานนะครับยังไร้วี่แววจนใกล้จะสิ้นปีงบประมาณแล้วนะครับ จับตานะครับอาจพ่วงขอย้ายไปกระทรวงเกษตรนะครับรุ้นถกกับทางกอน.ในวันที่ 30 สิงหาคมนี้อีกระลอกนะครับหวังว่าจะยุติการแก้ไขปัญหาอ้อยไฟไหม้ในภาพรวมนั่นเองครับ ในวันที่ 28 สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับพี่น้องชาวไร่อ้อยทั่วประเทศนะครับราวๆ 2,000 คนนะครับเตรียมที่จะเดินทางไปยังพรรคเพื่อไทยนะครับในเวลา 10 นาฬิกาเพื่อแสดงความยินดีนะครับในการจัดตั้งรัฐบาลของพรรครัฐบาลใหม่นะครับ พร้อมกับขอให้ช่วยสนับสนุนชาวไร่อ้อยนะครับเกี่ยวกับโครงการเงินช่วยเหลือเกษตรกรพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดเพื่อลดฝุ่นปัญหา PM 2.5 ในฤดูการผลิตปี 2565/66 ครับ ที่ปิดหีบตั้งแต่ 6 เมษายน ปี 2566 ที่ผ่านมาแต่จนขนาดนี้นะครับยังคงไม่ได้รับเงินช่วยเหลือเช่นฤดูการผลิต 2 ปีที่ผ่านมานั่นเองครับ ในขณะเดียวกันนะครับทางกอน.ยังได้เสนอแนวทางนะครับการหักเงินค่าอ้อยที่ถูกลักลอบเผาอ้อยยอดยาวนะครับและอ้อยที่มีกาบใบในฤดูการผลิตปี 2566/67 โดยกำหนดหักเงินชาวไร่นะครับอยู่ที่ 90 บาทต่อตันโรงงานอยู่ที่ 39 บาทต่อตันนะครับในฤดูการผลิตปี 2567/68 นะครับชาวไร่อ้อยจะได้รับเงิน 120 บาทต่อตันในส่วนของโรงงานจะได้รับ 51 บาทต่อตัน ในฤดูการผลิตปี 2568/69 นะครับชาวไร่อ้อยจะได้รับอยู่ที่ 150 บาทต่อตันและโรงงานนะครับได้รับที่ 64 บาทต่อตันโดยทั้งหมดนี้นะครับทางชาวไร่อ้อยเองนะครับเห็นว่าเป็นความจำเป็นต้องยึดหลักการนะครับที่จะเดินทางไปข้างหน้าด้วยกัน ทั้งหมดนี้นะครับจึงได้มีข้อสรุปแนวทางอีกครั้งหนึ่งนะครับในที่ประชุมกอน.ในวันที่ 30 สิงหาคมนี้นั่นเองครับ ซึ่งทางกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับได้ระบุถึงความจำเป็นนะครับที่ต้องศึกษาในส่วนของผลดีและผลเสียและความคุ้มค่าของการดำเนินการนะครับภายใต้โครงการดังกล่าวนี้เนื่องจากพบว่านะครับในฤดูการผลิตปี 2565/66 พบว่ามีอ้อยลักลอบเผานะครับสูงถึง 30 จนถึง 78 ล้านตันนะครับหรือคิดเป็นอยู่ที่ 3.08 ล้านไร่จากปริมาณอ้อยเข้าหีบอยู่ที่ 93.89 ล้านตันหรือคิดเป็นเงินอยู่ที่ 12.78% นั่นเองครับซึ่งเป็นสัดส่วนนะครับที่สูงกว่าการผลิตในปี 2564/65 จึงควรมองหาแนวทางนะครับและมาตรการที่ทำให้เกิดความยั่งยืนและเป็นภาระต่องบประมาณของรัฐบาลอย่างใกล้ชิดนะครับตามมติคณะรัฐมนตรีต่อไปนั่นเองครับ สำหรับการแก้ไขปัญหาอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายที่ผ่านมานะครับชาวไร่อ้อยกลับมองว่ารัฐบาลนะครับได้ซื้อเวลามาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในส่วนของเงินอ้อยสด120 บาทนะครับในปี 2565/66 ทั้งที่ได้รับปากชาวไร่อ้อยไว้ทั่วประเทศนะครับจนนำมาสู่การยุบสภาและเกิดสูญญากาศนะครับทำให้ปัญหาดังกล่าวนี้ไม่ได้รับการผลักดันอย่างที่ควรจะเป็นนะครับทำให้ชาวไร่นะครับไม่พอใจและบางส่วนนะครับต้องการเสนอให้รัฐบาลใหม่ช่วยผลักดันนะครับให้อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายย้ายไปกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แทนนะครับเนื่องจากมีโครงการเกษตรแปลงใหญ่ที่มีเม็ดเงินช่วยเหลือทั้งระบบที่ดีกว่าและมีในส่วนของงบประมาณในเรื่องของการจัดสรรแหล่งน้ำนะครับในอัตราดอกเบี้ยที่ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยก็ต่ำกว่าเมื่อเทียบกับการอยู่ภายใต้การกำกับนะครับของกระทรวงอุตสาหกรรมนั่นเองครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ